จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรม Kick Off เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข ขับเคลื่อนกิจกรรมต่อยอดและขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร วันที่ 28 มิถุนายน 2567 ที่บริเวณคันคลองส่งน้ำชลประทาน หมู่ที่ 4 ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข ขับเคลื่อนกิจกรรมต่อยอดและขยายผล การน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และนำกล่าวประกาศเจตนารมณ์วันดินโลก โดยมีพระครูสมุบุญชูโชติวโร เจ้าอาวาสวัดสิงห์ทอง พระครูวินัยทรคงเดชประยุตโต เจ้าอาวาสวัดโพรหัส พร้อมด้วยนางบันทิตาหมื่นพรหมพัฒนาการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น คณะครูนักเรียน สื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนตำบลบางขันหมากเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เส้นทางดังกล่าวเดิมเป็นเส้นทางที่ต้องพัฒนาในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งจังหวัดลพบุรีเล็งเห็นถึงความพร้อมของพื้นที่และความเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจกันของผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลบางขันหมาก จึงคัดเลือกให้เป็นพื้นที่ดำเนินการกิจกรรม Kick Off เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข จังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567โดยจังหวัดลพบุรีได้ขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรม 1 หมู่บ้าน 1 ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน 1,196 หมู่บ้านและชุมชน 1,207 เส้นทาง และการจัดกิจกรรม Kick Off เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุข ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและต่อยอดการน้อมนำแนวพระราชดำริ สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร อย่างแพร่หลายทั่วถึงในทุกพื้นที่ และเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้สาธารณชนได้รับรู้ และเกิดกระแสของการน้อมนำแนวพระราชดำริ สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาคอย่างทั่วถึงต่อไป